สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว tempo-po ทุกๆคนด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้ เป็นวันแรกของการเริ่มต้นการถ่าย เอ็ม วี ตัวแรกของแบงค์นะครับ music ตัวแรกนั่นก็คือเพลงสุดทางรักนั่นเองครับ
รถไฟฟ้า แต่ไม่รู้สถานีไหน
วันนี้ก็นัดกองตั้งแต่
ก็มัวแต่ใจ
ตีสี่ครึ่งครับ ต้องมาแต่งหน้าทำผมที่ จี เอ็ม เอ็ม ครับ แบงค์ก็ตื่นตั้งแต่ตอนตีสามครึ่งแล้ว แต่จริงๆแล้วนอนตอน ตีหนึ่ง ได้นอนแป๊บเดียวเองอะครับผม แต่ก็เป็นการเริ่มต้นทำงานวันใหม่ที่วันนี้ไม่ได้รู้สึกง่วงเลยรู้สึกตื่นเต้นด้วยซ้ำไปวันนี้ไม่รู้เอาพลังมาจากไหนครับ สนุกดีครับ เอ่อที่ถ่ายผ่านไปเสร็จแล้วก็ก็เป็นฉากบนรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ได้มาเจอนางเอก เอ็ม วี บนรถไฟฟ้าได้แบบมีเรื่องหน้าแตกหน้าแตกอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะยังไงต้องไปติดตามกันใน เอ็ม วี ว่าเอ๊ะมีเรื่องหน้าแตกยังไงครับผม จริงๆแล้วเพื่อนๆ tempo-po เนี่ยก็รู้จักกับแบงค์มานานแล้ว เดี๋ยววันนี้แบงค์มีสาวคนหนึงจะแนะนำให้รู้จักนะครับ นั่นก็คือนางเอก เอ็ม วี ของแบงค์เอง น้องทับทิมครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาเล่น เอ็ม วี ตัวนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็สสนุกดีค่ะ แปลกใหม่ดีต้องขึ้นมาถ่ายบนรถไฟฟ้าไม่เคยด้วย
เออ
ใช่ สนุกสนุก
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้น้องลำบากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ตอนแรกเจอน้องครับก็เลยก็ก็ถามว่าน้องชื่ออะไรน้องเขาตอบมาว่าทับทิมค่ะพี่แบงค์ก็คิดไปถึงผลไม้อะ คิดไปถึงสีอะไรทับทงทับทิมเลยจริงๆแล้วน้องเขาคืออัญมณี
ใช่ค่ะ
นั่นเองทับทิมโอ้โหเราตีค่าเป็นผลไม้งงมากเลยอะ
ใกล้ๆกันฉากในความฝันก็เริ่มจะชัดเจน แล้วเธอก็ลง
แล้วก็วันนี้ก็เหมือนพาน้องมาลำบากนิดนึงฮะแต่ก็
ใจร้าย
ไม่ลำบากไม่ลำบากค่ะสนุกดีแบบแปลกใหม่ดีค่ะ
สนุกนะ ไม่ลำบากเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ พี่เขาน่ารักดีค่ะ friendly มากเลย ใช่
ขอบคุณครับ
เป็นคนพูดเก่งพูดเก่ง
เอ่อน้องก็น่ารักเหมือนกันครับที่ให้เกียรติมาถ่ายกับ เอ็ม วี ตัวแรกของแบงค์นะครับ
เจอเธอบนรถไฟฟ้า แต่ไม่รู้สถานีไหน ก็มัวแต่ใจหวั่นไหว นี่ใช่ไหมเรียกว่ารักรักเห็น คนเบียดเราจนค่อยๆใกล้กัน
มีซีนไหนยากๆบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีนะคะ ก็มีแค่ตอนโหนนะคะ แล้วรถรถ บี ที เอส มันไปก็อาจจะเอนนิดนึง
ถูกต้อง ถูกต้อง ไอซีนยากของอันนี้คือแบบว่า
ต้องทรงตัวให้ได้
ถูกต้อง มันไม่ มัน มันเป็นเพลงสบายๆ คือเราไม่ต้องเครียดอะไรมากอยู่แล้วไง
แต่เราเครียดตรงที่ต้องจับเราต้องอยู่นิ่งๆ
แต่เราเครียดตรงที่เราต้องจับแล้วรถทางโค้งอะไรอย่างเงี้ยเราแบบต้อง balance ตัวเองให้ดี แต่นี่เราไม่รู้ใช่ป่ะว่าพี่เป็นกระเป๋ารถเมล์มาก่อน จริง ๆ คือพี่ใช้ทักษะในการแบบว่าทรงตัวได้ใช่แหมงงงงก็เดี๋ยวติดตามดูต่อไปแล้วกันว่าเดี๋ยวจะถ่ายยังไงแล้วก็ไปดูใน เอ็ม วี ด้วยว่าน้องทัพทิมเนี่ยจะรับรักแบงค์หรือเปล่าเออจะจบยังไงจะแบบว่า happy ending ไหมไปดูกันนะครับ
เจอเธอบนรถไฟฟ้า แต่ไม่รู้สถานีไหน ก็มัวแต่ใจหวั่นไหว นี่ใช่ไหมเรียกว่ารักรักเห็น คนเบียดเราจนค่อยๆใกล้กันจากในความฝันก็เริ่มจะชัดเจน แล้วเธอก็ลง ใจร้ายจังเลยปล่อยฉันไว้ เจอเธอบนรถไฟฟ้า แต่ไม่รู้สถานีไหน ก็มัวแต่ใจหวั่นไหว นี่ใช่ไหมเรียกว่ารักรักเห็น คนเบียดเราจน ค่อยๆใกล้กันจากในความฝันก็เริ่มจะชัดเจน แล้วเธอก็ลง ใจร้ายจังเลยปล่อยฉันไว้
โซโล่เอง
เจอเธอบนรถไฟฟ้า แต่ไม่รู้สถานีไหน ก็มัวแต่ใจหวั่นไหว นี่ใช่ไหมเรียกว่ารักรักเห็น คนเบียดเราจนค่อยๆใกล้กันจากในความฝันก็เริ่มจะชัดเจน แล้วเธอก็ลง ใจร้ายจังเลยปล่อยฉันไว้
ให้น้องหันหน้าหาออฟเลยหาเข้าหากล้องออฟเลย
เจอเธอบนรถไฟฟ้า แต่ไม่รู้สถานีไหน ก็มัวแต่ใจหวั่นไหว นี่ใช่ไหมเรียกว่ารักรักเห็น คนเบียดเราจน ค่อยๆใกล้กันจากในความฝันก็เริ่มจะชัดเจน แล้วเธอก็ลง ใจร้ายจังเลยปล่อยฉันไว้ เจอเธอบนรถไฟฟ้า แต่ไม่รู้สถานีไหน ก็มัวแต่ใจหวั่นไหว นี่ใช่ไหมเรียกว่ารักรักเห็น เจอเธอบนรถไฟฟ้า
อ่าสุดทางรักครับของแบงค์ tempo-po ครับคือวางเพลงนี้ให้เป็นมิวสิกวิดีโอที่มันดูแบบดูแล้ว อมยิ้มดูแล้วแบบมีความเป็น comedy อยู่ฮะคือก็ดูจาก character ของแบงค์ที่เป็นคนที่แบบเหมือน friendly อะไรเงี้ยยิ้มให้กับทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเลยอยากทำให้หนังมันอ่ะรู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบดูแล้วดูแล้วสดใสยิ้มน่ารักอบอุ่นอะไรเงี้ยครับ
ในความฝันก็เริ่มจะชัดเจน แล้วเธอก็ลง ใจร้ายจังเลย ปล่อยฉันไว้
คือปกติเราขึ้นรถไฟฟ้าใช่ไหมฮะเราก็จะนั่งกันเงียบๆใช่ไหมฮะนี่ก็ผมก็เลยเหมือนประมาณว่าลองใส่เรื่องให้ดูที่มันดูค่อนข้างที่มันดูจะแตกต่างกับพวกเรื่องที่เราที่เวลาเราจะนั่งรถไฟฟ้าทั่วทั่วไปฮะคือในเรื่องคือว่าแบงค์ขึ้นมาแล้วชอบนางเอกคนหนึ่งมากนางเอกน่ารักมากเลยในจังหวะที่เขากำลังขยับเขยิบเข้าไปใกล้หานางเอกนั้นปรากฏว่านางเอกนั้นน่ะได้ผายลมไว้พอผายลมเสร็จปุ๊บแล้วนางเอกก็เหมือนเกิดอายอะไรเงี้ยก็รีบลงจากรถไปทิ้งแบงค์ไว้ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษแบงค์ก็เลยเหมือนรับว่าตัวเองเป็นคนผายลมแทนให้คนทั้งโบกี้ไปคนโบกี้ก็เลยเหมือนรุมด่าแบงค์ว่ามาผายลมอะไรตอนนี้นะฮะครับอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ไม่มีใครรู้ว่าคือเขารับแทนให้นางเอกอะไรเงี้ยฮะครับอืม